กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพี่น้อง อ่ามื้อนี้เนาะพี่น้องอ่าบ่าวเสียงน่ะบ่ได้อ่าเดินทางออกไปข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถือว่ามีโอกาสได้พักผ่อนสำหรับบ่าวเสียงเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิได้ทำภารกิจอ่าส่วนตัวในครอบครัวของบ่าวเสียงเองนะพี่น้องเนาะ อ่าก็คือมื้อนี้นะบ่าวเสียงอ่า สีทางน้ำบาดาลเนาะพี่น้องเนาะก็นัดสร้างไว้พี่น้อง บ่เสียงก็ได้แก่น้ำมาตั้งแต่เช้าไปพี่น้องเหือแตกเหือแตนเนาะเหือหักกะย่อยหักกะ อ่ายศหักกะเช้าพี่น้องเดี๋ยวก็เมื่อมีโอกาสก็สิได้ถ่ายอ่าให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนํกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งและติดตามได้ครับชมนํกันได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือ อ่า บ่เสียงก็ตักน้ำแต่เช้าพุ่นน่ะพี่น้องวันนี้ก็สิได้ ย่างเข้ามาบ้านของบ่เสียงนี่พี่น้อง มันสถานที่เหมือนเดิมเนาะแต่ก่อนมีต้นไม้นะบ่เสียงตัดออกเลยพี่น้องแล้วก็จัด อ่าจูดทำความสะอาดหน้าบ้านเนาะพี่น้องบ่เสียงต่อไปก็บ่เสียงสิเอาดินมาถมพี่น้อง แต่ตอนนี้นะบ่เสียงสิถ่ายทำ ทางน้ำบาดาลให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะพี่น้องอ่าพี่น้องนะบ้านเรือนของบ่เสียงก็ยังคือเก่านะพี่น้องยังบ่ได้ อ่า เติมไปยังพอบันไดดอกพี่น้องก็ไปเรื่อยๆเนาะ ก็คนอื่นก็บ่เสียงก็ต้องอ่าขอโทษขออภัยอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าบ่ว่าภาพหรือเสียง อาจจะแต่ว่าส่วนหลายอาจจะเป็นในภาพนะพี่น้องเพราะว่าบ่เสียงน่ะใช้ อ่าไม้จับธรรมดาเนาะไม้กันสั่นยังบ่ทันได้มีดอกพี่น้องแต่เสียงน่ะ อ่าพลังเสียงของบ่เสียงน่ะอาจจะ อ่าพ่อแม่พี่น้องอาจจะได้ยินชัดหรือชัดเจนอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องได้ไปเบิ่งอ่าสร้างเพิ่นเจาะน้ำบาดาลเนาะพี่น้องเนาะสร้างเพิ่นก็เป็นคนบ้านของบ่เสียงเองแหละพี่น้อง อ่าเพิ่นก็ประจำการหรือว่าเป็นหลักๆของในบ้านของบ่เสียงเลยเนี่ยพี่น้อง ถือว่าเป็นอาชีพของเพิ่น เลยเนาะ บ่เสียงก็ตักน้ำมาแต่เช้านี่น้องแต่หกโมงเช้าก็ยังบ่ทันได้กินอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปรอเบิ่งเอ่อเพิ่นทางน้ำนะพี่น้องเนาะว่ายาวหรือจักเม็ด เอ่อแต่ว่ากำลังเริ่มนะพี่น้อง น้ำใส่ทางนะพี่น้อง เริ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอออ่าสบายดี
สบายดีสบายดี
อืม หากเริ่มเนาะ
เออก็เริ่มเจาะ
โดยโดยอืม จักจังเม็ดเนาะยังบ่ฮู้ดอกน้อยเนาะ
เออตอนนี้ฮะก็ได้เก้าเมตร
เก้าเม็ดหรอบ่ โอ
แต่ว่าเสียมนั่งหลายอยู่ท่านได้แล้ว
้ เตรียมมันนี่เนาะ อ๋อประมาณสามสิบป่ะ
ประมาณสามสิบปลายสามสิบหก
สามสามสิบปลายเนาะ โดยโดยโดย อ่าโอเคฉันเนาะเดี๋ยวจังหน่อย ถามมันเสร็จเดี๋ยวจะมาถามใหม่อีกทีนึงเนาะ
เออเออ
โดยโดยเดี๋ยวให้พี่น้อง พี่น้อง น้ำมันสิออกมาเนาะ ให้บ่เชียงเจาะข้างอ่าหลังบ้านนะพี่น้อง อ่าข้างหน้าก็คือบ่เชียงอาจสิปล่อยไว้ให้โล่งๆเนาะแต่น้ำก็สิเอาไว้ข้างหลังบ้านนะพี่น้อง อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวจังไปติดตามที่ละช็อตเนาะพี่น้องเนาะ เอารอให้เจาะอ่าน้ำเสร็จแล้วถามไม้เพิ่นว่าจักเม็ดเนาะพี่น้องเนาะน้ำอ่าความลึกของน้ำอ่ะ แล้วก็บ่เชียงก็จะได้อ่าย่วมอย่างน้ำ อ่าทดสอบน้ำเนาะอ่าเป็นจังใดก็จังไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้อง อ่ะโอเคเนาะพี่น้องก็เดี๋ยวมาเบิ่งอีกช็อตหนึง อ่าตอนนี้กำลังอ่าเพิ่น พังแล้วแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้อ่า สร้างเพิ่นก็สิเอาท่อลงพี่น้องเนาะ อืม สิเฮ็ดแบบก๊อกย่วมก่อนนะพี่น้อง ได้แล้วเนาะ จักเม็ดว่า สี่สิบ โอ้ ถูกเติบได้เนาะ อืม สี่สิบ อืม โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เดือแต่ อ่าสิให้สร้างเพิ่นน่ะประกอบเนาะประกอบแล้วก็ รอทดสอบเบิ่งน้ำนะพี่น้อง ว่าน้ำมันสิได้ แห้งหรือบ่เนาะแล้วก็ สีน้ำว่ามันสิเป็นใสหรือบ่ ตอนนี้เพิ่นกำลังประกอบอยู่พี่น้อง อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งอีกเนาะ อันนี้กำลังเป่าน้ำอยู่เนาะพี่น้องเนาะกำลังเริ่ม อ่าสีสันกำลังเริ่มใสมาเลยพี่น้อง หลายขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเชียงก็บ่เคยเห็นจักเทื่อนะพี่น้องหาก็มาหาก็ได้เห็นมื้อนี้แหละ นี่ พี่น้อง ทางน้ำบาดาล อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็บ่เชียงก็ย่างออกมา ข้างหลังบ้านพี่น้อง เพราะว่ายืนอยู่หม่องสร้างเพิ่นอ่าเฮ็ดน้ำเนาะบ่เชียงมันแหลดแห้งพี่น้องเอ้ย แหลดแห้ง บ่เชียงได้ย่างมาข้างหลังบ้านน่ะสิถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ข้างทุ่งไร่ทุ่งนาในบ้านบ่เชียงอยู่ริมบ้าน ถือถือว่าก็บ่แม่นนอกปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าติดกับข้างโรงเรียนคือเก่าหั่นน่ะเนาะ ข้างในเพิ่นก็สิเป็นหมู่บ้านนะพี่น้อง ข้างนี่ก็สิมี ต้นสะเลาเนาะ ต้นสะเลานี่ก็หลอกเต็มใบเต็มอยู่พี่น้องบ่มีคนมาเอา ข้างเฮือนบ่เชียงนี่ กกใหญ่นี่เต็มหมดเลย เวลามีงานมีหยังเพิ่นก็บ่ค่อยมาเอาเนาะมันก็เลยยังหลายน่ะแต่ส่วนหลายในในบ้านบ่เชียงน่ะมันต่างคนต่างมีเนาะไผก็มีพี่น้องต้นสะเลานี่ ก็หยุดแน่เนาะพี่น้องเนาะบ่เชียงก็หยุด ทำภารกิจส่วนตัวพี่น้องมื้อนี้ ทางน้ำบาดาลก่อนพี่น้อง พอสิเข้าฤดูเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยมันสิบ่มีน้ำใช้พี่น้อง บ่เชียงก็เลยต้องเร่งใช้ก่อนน่ะหนึ่งมาก็บ่เชียงก็สิ อ่าอยากขึ้นบ้านน่ะนะเนาะเว้าแต่ก็ ประมาณเดือนสี่เนี่ยพี่น้องขึ้นบ้านอัน ของบ่เชียงแต่ว่าก็ สิขึ้นทันหรือบ่เนาะ เพราะยังก็เป็นไผพื้นอิหยังก็ยังบ่ทันได้เข้าเนาะพี่น้อง วันนี้ก็เร่งเอาน้ำไปก่อนเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องบางคนกับพี่น้องก็เข้ามาก็ อย่าติอย่าชมกันนะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่เชียงก็ อ่าว่าสิไปถ่ายพุ่นน่ะพี่น้องแต่ว่ายังมันอ่าคือสร้างเพิ่นเนี่ยบ่ทันได้แล้วยังยังอีกขั้นตอนหนึงนะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเป่าน้ำอยู่เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง พอดีสร้างเพิ่นกลับบ้านก่อนเนี่ยพี่น้องวันนี้ อ่าน้ำก็ถือว่านั่นให้มักหล่าอ่าอยู่โรงเรียนเนี่ยเนาะ เพิ่นได้มาเยี่ยมเบิ่งทดสอบเบิ่งเนาะ อ๋อบ่เชียงบ่มีคนจับกล้องก็เลยให้มักหล่ามาเยี่ยมเยี่ยมเบิ่งพี่น้อง โอ้ใช้งานดีเนาะ ขาวถือว่าแห้งฝืดบ่ล่ะ
ถืออยู่
ฝืดอยู่เนาะ
อืม
อืม
ก็เอาหน้าให้หน่อยบริสุทธิ์นี่เลย
บ่ได้ฝืดบ่
โอ้
น่าจะบ่ได้ฝืดเนาะ มันยังใหม่ใช่มั้ง
ไม่เห็นแล้ว
<laughs> ยังใหม่ไม่ได้ฝืดเนาะ อืม อ่าอ่าโอเคจ้ะ อืมเฮียนในนี่บ่เจ้าน่ะ
อืมบ่วัดใหม่บุ
วันใหม่เนาะอ่าขอบใจเด้อ เลยเลยเลย ฮะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าน้ำบาดาลก็ถือว่า เสร็จ ไปอีกหนึ่งอย่างเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นเนี่ยเข้ามาช่วยเหลืออ่ายื่นมือเข้ามาทาง หาบ่เสียงเนาะ คือน้ำบ่เสียงให้สร้างเพิ่นเจาะนั่น ควันหูใหญ่เลยพี่น้องเนาะ พอภายข้างหน้านะอาบ่เสียงน่ะได้วางแผนไว้นะพี่น้อง เพราะว่าหลังบ้านของบ่เสียงน่ะมันเป็นที่ ที่ให้นานี่เนาะแล้วก็ตรงข้างนี่ก็ว่าง บ่เสียงได้ให้สร้างเพิ่นน่ะเจาะหูใหญ่เพื่อ อ่าภายในข้างหน้าหรือว่า บ่เสียงบ้างเนาะบ่เสียงสิได้ อ่าปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยพี่น้องตรงริม ข้างบ้านของหมู่เสียงเนี่ยแถวนี้ อ่าตรงข้ามให้นาเนี่ยแล้วก็ปลูกอ่าหมากกระโพดหมากสะดีอย่างต่างๆเนี่ยพี่น้อง บ่เสียงบ่ปล่อยไว้แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันมีน้ำเนี่ยบ่เสียง ได้เห็นเป็น ในความคิดของบ่เสียงน่ะ ไปข้างหน้าน่ะบ่เสียงถ้าเจาะน้ำหูน้อยน่ะน้ำมันบ่เพียงพอเนี่ยพี่น้อง บ่เสียงได้ให้อ้ายเพิ่นเจาะหูใหญ่ ก็โอเคเนาะพี่น้องบ่เสียงสิได้ อ่าไปเข้าไปในบ้านก่อนนะพี่น้องเนาะหากินข้าวกินหยังพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่า อ่าแดดหนักเลยพี่น้องตอนนี้เนาะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบ่เสียงก็มานั่งอยู่ต้นอ่าสะเลานี่แหละพี่น้องต้นสะเลาข้างบ้านอ่าข้างดังเฮือนเบาเสียงเองเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปยืนเบาเสียงไปยืนถ่ายทำอ่าน้ำบาดาลเนี่ยมันร้อนแดดพี่น้อง เอาเสียงเลยมานั่งถ่าย อยู่ข้างต้นสะเลาเนาะก็ต้นว่าก็ถือว่าเย็นนะพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องก็คืออ่า น้ำบาดาลก็เสร็จสมบูรณ์เลยพี่น้องเนาะอ้ายสร้างเพิ่นก็ อ่าย่วมให้เบิ่งแล้วก็ถือว่าน้ำก็ขาวงามใสสะอาดดีพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็บ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่า ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่มอบหมายหรือว่าช่วยเหลือของอันให้บ่เสียงภายในมื้อนี้เนาะที่ว่าเจาะน้ำบาดาลเนี่ยพี่น้อง ก็คือขอบบุญขอบคุณอ่าแม่น้อยเนาะที่อยู่เชียงใหม่อ่าเพิ่นก็ได้ติดต่อหาบ่เสียงตลอดนะพี่น้อง อ่าโทรหาบ่เสียงสม่ำเสมอให้คำแนะนำอ่าปรึกษา เว้าเสียงตลอดเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบบุญขอบคุณอาแม่เป็นอย่างสูงเนาะ เพราะว่าการคำแนะนำสิ่งที่มันผิดพลาด ไปแล้วก็ เพิ่นก็คอยแนะนำโทรมาแล้วก็ปรึกษา อ่าให้บ่าวเชียงโดยมาตลอดเนาะ บ่เชียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะแม่เนาะก็ขอให้แม่อายุดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะสุขกายและสบายใจโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอ่าบ่เชียงก็สิได้เดินทางไปอ่าบ้านอ่า นานุเคียนอีกพี่น้องเนาะก็มีอีกเคสหนึงนะบ่เชียงสิได้ไปเข้าไปหาอ่าน้องปานินนะพี่น้องเนาะก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ่าอยู่ต่างประเทศเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นได้มอบหมายให้อีกเดี๋ยวบ่เชียงสิได้เดินทางอ่าไปหาน้องปานินเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็เบาเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องคือเก่าพี่น้องอ่าที่เข้ามาให้กำลังใจเบาเชียงโดยมาตลอดเนาะตั้งแต่ต้นจนจบพุ่นน่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เบาเชียงก็สิได้อ่าลาพี่และน้องกันไปเบิดสุขู่สู่คนอีกแล้วพี่น้องเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขู่สุคนเด้อพี่น้องสบายดี